สวัสดีค่ะทุกคน โอ้ยมืดแท้ <laughs> พ่นยาค่ะวันนี้ พ่นยาทำดอกค่ะ เปิดตาดอกมังคุดค่ะ โอ้ยมืดตื้อๆเลย ประค่ะเราไปดูการ พ่นยามังคุด ไปดูตะต่อพ่นยามังคุด พ่นยาทำดอกมังคุดค่ะ ใบกำลังจะฉลาด อันที่ใบหญ้าแล้วก็มีค่ะ ไปดูแต่ต้อพ่นกัน ฟังนี่ใบเริ่มได้แล้วจ้ะ ใบเริ่มห่อแล้วจักสีดอกจักสีใบ มาลุ้นกันต่อไปจ้ะ ทั้งนี้ใบเริ่มกำลังฉลาดทางที่กำลังพ่นยาอยู่ จังใดค่อยมาลุ้นกันนะคะว่าสิ ดอกสิหลายบ่ปีนี้ <laughs> สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ละจ้ะ ทุกคน หลังจากชมสวนแล้ว พามาดูเห็ด จักเห็ดอีหยังมันเกิดอยู่ต้นบักอันนี้ไหม ต้นบักกะท้อน บ่ฮู้ว่ากินได้หรือบ่ได้จ้ะ ผู้ใดฮู้ว่ากินได้หรือบ่ได้บอกแหน่เด้อจ้ะ ดอกงามงาม ดอกใหญ่พร้อมจ้ะ ใหญ่กว่าฝ่ามือ ใหญ่เกือบฝ่ามือเลย มันเข้าไปบ่ได้ งาม ดอกอ่อนๆอยู่